เพื่อเป็นการเจริญภาวนาของผู้ปฏิบัติธรรมเอง ขอโยม วันเนี้ย เอาตั้งแต่มาก็ได้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่เรามีความเปลี่ยนแปลงไหมข้างหลังอ่ะโยมผู้ชายอ่ะ ลงรายละเอียดหน่อยเพื่อเพิ่มความรู้ความเข้าใจ เชิญครับ ตอกย้ำสิ่งที่เราทำ เพราะการที่เราจ่ายประสบการณ์ของเรานั่นมันคือการแสดงธรรมนะ เชิญครับ ปฏิบัติอะไรมาบ้าง นั่งบนเก้าอี้ นั่งบนเก้าอี้ ปฏิบัติแบบไหนมาบ้างกี่ปีแล้วแล้วมาทำแบบนี้เมื่อไหร่แล้วมาที่นี่เป็นอย่างไรบ้างเชิญครับ
ชื่อไพบูลย์ครับ ชื่อไพบูลย์ครับมาจากนนทบุรี เริ่มปฏิบัติธรรม โดยเข้าไปที่ ยุวพุทธ นะครับได้3 คอร์ส คอร์สละ7 วัน ก็ไปดูพองยุบ ดูหนอ ก็เดินจงกรม ก็ถ้าใครเคยปฏิบัติก็จะทราบว่าจะทำแบบ ช้าๆดูจิต ดูลมหายใจดูท้องพองยุบ เสร็จแล้วก็ ต่อมาก็ไปเจอไปพบอาจารย์ ประเสริฐ อุทัยเฉลิม ท่านสอน ที่อานาปานสติ ซึ่งเรา ชอบจะบอกว่าชอบก็ได้หรือ เข้าใจง่ายพอเข้าใจง่ายเวลาท่านสอนเนี่ย ท่านยก คำของพระพุทธเจ้า มาแล้วก็อธิบาย แล้วก็แจ้ง ก็ชอบ ก็ตามท่าน ก็คือ ดูวิดีโอของท่านนะครับดูคลิปท่าน ไปปฏิบัติกับท่าน ที่ ยุวพุทธด้วยแล้วก็ที่เกาะพะรวย ก็ เป็นมาอย่างนั้นก็ตามต่อไปก็ตามใน YouTube ของท่านเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ท่านคนเดียวก็ไป ตามของหลวง พระ ปอประยุตโต นะครับอันนี้ท่านก็ สอน เรื่องของ การปฏิบัติของพระ แล้วก็สอนฆราวาสด้วย นะครับ ซึ่งก็ได้เข้าใจ ไม่ได้ไปเข้าคอร์สปฏิบัติของท่านเพราะเนื่องจากว่ามันไม่มีเวลา ก็ฟังท่านเอาเทปท่านมา เอาหนังสือท่านมาอ่าน ครับ ก็มาเป็นอย่างนี้ จนแฟนบอกว่าแฟนเนี่ย ได้มา รู้จัก มาตามท่านพระมหาดิเรกนะครับเราก็บอกว่า ใช่องค์นี้ แต่ว่าท่านก็ มรณภาพไปแล้ว ก็ตามพระอาจารย์กสิณมา เรื่อยๆ ก็พยายามให้ผม เข้ามา แต่ด้วยผมเนี่ย มาดูที่ลมหายใจแล้วรู้สึกว่ามันดีมันสบาย ไม่ได้รู้สึกติดขัดอะไร นะครับแต่ พอเห็นพระอาจารย์กสิณทำเคลื่อนไหว ก็ไม่คิดว่าจะ ทำให้ตัวเองได้ ทำได้ ก็จนมา คอร์สนี้ แฟนเขาบอกว่าก็ลองมาดูก็เลยมานะครับ พอมาแล้วเริ่มที่ วันแรกที่เข้ามา ทำแบบมาทำเคลื่อนไหวเนี่ย มันทำไม่ได้ ก็พยายามตัวเองเข้าไป 1 2 3 4 1 2 3 4แบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็เลยไม่ ได้รู้ตัวมันเหมือนกับมันไม่รู้ตัว นะครับ จนเมื่อพระอาจารย์ เกมเข้ามาบอกว่า ให้ ดูตัว ให้ดู จิตตัวเอง มันไม่รู้หรอกครับว่า จิตตรงไหนอะไรยังไง ไม่ทราบ อาจารย์ก็เลยบอกให้ไปเดิน ให้ไปเดินก็เดิน เดิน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 ไปวันที่เดิน ก็พยายามเดินดูว่าจิตมันอยู่ตรงไหนให้จิตอยู่ที่เท้าก็เดินให้จิตอยู่ที่เท้า นะครับผมเดินด้วยการทดสอบเพราะไม่ทราบว่า จิตมันจะอยู่ตรงไหน ก็ถอดรองเท้าเดินบนหิน เพื่อคิดว่าพอมันรู้สึกเยอะๆนั่นคือจิตมันอยู่ ให้รู้ว่าจิตอยู่เพราะถ้าเดินไป ช้าๆเหมือนเมื่อก่อนเดินมันไม่ได้มันก็จะล่องลอยไปหมด พอเดินอันนี้เจ็บๆปุ๊บอ๋อนี่ใช่ละนี่รู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้เพราะมันเจ็บ พอเดินมันเจ็บพระอาจารย์กสินมาบอกว่า อ้าวเดินอย่างนี้พระอาจารย์กสินก็เดินบ้าง ผมก็ไม่รู้ว่าท่านเจ็บหรือไม่เจ็บ ท่านบอกมาเดินอย่างนี้ เดินแล้วให้รู้แต่ไม่เดินให้รู้เฉยๆนะ ไม่ต้องไปบอกว่ามันเจ็บมันอะไรไม่ต้องเห็นเป็นก้อนหินหรืออะไรไม่ต้อง เดินให้รู้เฉยๆก็เดิน แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเจ็บหรือไม่เจ็บ บอกให้ท่านบอกให้รู้ซื่อๆท่านให้ใส่รองเท้าของท่านข้างหนึ่งแล้วเดินเทียบ แค่แน่นอนทั่วไปมันคือรู้ว่ามันเจ็บแล้วก็มันนิ่ม ท่านบอกว่ารู้ไหมว่า มันเป็นยังไง มันก็เจ็บก็นิ่ม ท่านก็บอกว่า ดูใหม่ ไม่ต้องใส่คำลงไปว่ามันเป็นอะไร รู้แบบซื่อๆรู้แบบว่าไม่รู้อ่ะรู้แบบไม่มีอ่ะ รู้แบบนั้น อ้าว ก็เดิน แล้วมันเป็นยังไงมันไม่รู้มันบอกไม่ได้ว่ามันเจ็บมันนุ่มอะไรบอกไม่ได้ อาจารย์ก็เข้าใจไหม บอกไม่ได้ ว่ามันเป็นยังไงเข้าใจเราเข้าใจว่ามันบอกไม่ได้ เพราะมันไม่ได้เจ็บไม่ได้นุ่ม มันรู้ซื่อๆแต่ด้วยที่มันติด เราทุกคนเนี่ยติด จิตมันติดว่าไอ้นี่มันเจ็บมันนุ่มแต่ต้องเปลี่ยนใหม่ว่าไม่ใช่เปลี่ยนใหม่แต่ให้รู้ว่ามันไม่มีอะไร แล้วมัน แวบมามันไม่มีอะไรก็ไม่มี ครับก็เข้าใจพระอาจารย์ก็บอกพระอาจารย์ได้พระอาจารย์ก็ลองให้จับกิ่งไม้ รู้เฉยๆว่า มัน เนี่ยที่สัมผัสมันแค่นี้ ไม่ต้องบอกว่ามันสากหรือว่าไม่ต้องบอกว่ามันเป็นต้นไม้ พยายามให้รู้แบบนี้ก็เริ่มที่จะพยายามให้เข้าใจแบบนั้นกับทุกสิ่งที่ สัมผัส กับจิตที่มันเห็นจะไม่พยายามที่ไปกำหนดว่า มันคือร้อนคือเย็น อะไรแบบนี้ไม่ทำ ครับอันนี้ ที่ตอนพระอาจารย์กสินสอนแล้วก็มาเจอพระอาจารย์กสินตรงนี้ ยิ่งวันนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานโทษตั้งแต่เมื่อวานที่มีการเดิน อาจารย์สอนผมตอนกลางวันจับให้มาดูว่าเป็นยังไงสอนให้ดูยังไง รู้ตัวสั้นๆแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะเห็นจิตตัวเองแป๊บหนึ่ง แต่ถ้ารู้นานมันไม่ใช่มันเป็นการสร้างไป ท่านก็บอกให้ไปเดิน
3 รอบนะ
เดิน 3 รอบให้เท้า ให้จิตอยู่ที่เท้าก่อน ไปเดินมา1 รอบ
มารายงาน
มารายงานว่าเป็นยังไง ครับจิตอยู่ที่เท้าหลุดไหมหลุด อ้าวหลุดก็หลุด ไม่อยู่ที่เท้าแต่ไปอยู่ที่อื่นก็มีนู่นนี่นั่นมันก็ไปของมัน โอเคกลับมารายงานบอกมันเป็นอย่างนี้นะมันโอเค นี่ให้อยู่ที่จิตนะ ให้อยู่ที่เท้าไปอีกที่หนึ่ง ให้อยู่ที่ใจ ให้อยู่ที่ใจให้จิตอยู่ที่ใจ อย่างเดียวเลยไม่ต้องไปอยู่ที่อื่น จิตบ้างเท้าบ้าง พอสอบก็ไป ก็ไม่อยู่ที่จิต จิตไม่ได้อยู่ตรงนี้เสียทีเดียว บางทีมองไม่เห็นด้วยว่าเฮ้ยนี่มันจิตอ่ะ ไม่รู้อ่ะเผลอๆอ่ะ ก็เดินมันไป เดี๋ยวอยู่นี่บ้างเดี๋ยวอยู่นี่บ้างเดี๋ยวอยู่ที่ เสียงบ้าง เดี๋ยวอยู่ที่จมูกบ้างก็เดินไปที่หลังครัว มันมีกลิ่น ใช่ไหมครับก็จะอยู่แบบนี้ ก็พอดีจะเข้ามารอบสองไม่ได้เขาก็ไปเดินรอบสามเลย ให้รู้หมดเลย ถามว่ารู้หมดรู้หมดเนี่ยคือเปิดหมดจิตอยากไปไหนก็ไปปล่อยให้มันไปจะกลับบ้านจะไปไหนไป ก็ตอนนี้ก็ไปเราก็เดินเร็วๆใช่ไหมครับแล้วก็ไป กลับบ้านมั่งกลับมาอยู่เท้าบ้างกลับมาอยู่หูบ้างกลับมาที่จิตบ้าง
เห็นชัดไหมทีเนี้ย
แต่มันไม่ค่อยชัด คือมันไม่ค่อยชัดอ่ะก็ไม่รู้ว่ามันคำว่าชัดมันคืออะไรถ้ามีเสียงดังอ่ะเสียงดังอ่ะชัด แต่ถ้ามาอยู่ที่จิตเราไม่เห็นว่ามันชัด อยู่ที่เท้าเท้าชัดเวลาเดินไปกระแทกดังๆชัดแล้วกลับมารายงานพระอาจารย์แบบนี้ แล้วตอนเย็นพระอาจารย์บอกให้เดิน กับพวกเราอะครับเดินเร็วๆในนะเดินบุกโอ้ยตอนนี้เอาละเดิน
เดินหมู่ เดินหมู่เลย
มันมืดแบบนี้ใช่ไหมครับมันมองไม่เห็นอะไร เอาตอนนี้ให้เดินดูที่เท้ารอบแรกเอาเดินเดินเดิน มันอยู่ที่เท้าหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันอยู่หรือไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน แล้วข้างๆมันก็มืดแล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันไม่มีอะไรมีเสียงออกมาบ้าง ก็แค่นั้น ก็แค่นี้ สองรอบสามรอบเป็นแบบนี้ก็มาบอกว่าอาจารย์ ว่ามันไม่เห็นมันดูไม่ออกเพราะมันมืดเพราะตอนกลางวันเราดูมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างมาเตือนเรามาเข้าหาเรา เราก็กำหนดเราก็เห็นได้แต่พอมันมืดแล้วมันเหมือนกับเราไม่เห็น แต่มันอยู่ที่ใจ หรือมันอยู่ที่เท้าหรือมันอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่ สังเกตไม่ออก ครับ
เห็นไหมมันเห็นมืดแต่ไม่รู้ว่ามืด
ใช่ครับ มันเห็นมืดแต่ไม่ได้รู้ว่ามืดพอพระอาจารย์พูดว่าไม่มันเห็นมืดแต่ไม่รู้ว่ามืดแต่ มันเห็นมืดแต่มันก็ไม่เห็นตัวเอง มันไม่เห็นจิตเราไปไหนมาไหน มันไม่ชัดดีกว่า คือไม่เห็นเลยไม่ใช่แต่ว่าเพียงแล้วว่ามันไม่ชัด แล้วพอวันนี้พระอาจารย์มา ที่ ให้มาดูที่คุณช้างมาด้วย พระอาจารย์ให้ผมมานอน แล้วก็ พักผ่อน เห็นคุณช้างนอนพักผ่อนแล้วพระอาจารย์ก็ เคาะระฆัง ผมก็นอน หลับตา ไม่หลับตาพระอาจารย์เคาะระฆังปึ้ง ผมก็ดูลมหายใจ ดูลมหายใจเห็นจิตอยู่แล้วก็ดูลมหายใจแล้วปึ้ง แล้วมันก็สบาย มันคลายไปหมดเลยครับ จิตอยู่ไหมจิตอยู่จิตไปไหนไม่ไปไหน เหมือนกับพักผ่อน พอหลับตา ดูลมหายใจ เคลิ้มเกือบจะหลับ แต่จิตมันลอยออกไป จิตมันไปนู่นไปนี่ แต่ถ้าลืมตา จิตมันไม่ไปไหน แต่มีลมหายใจอยู่ เนี่ยครับที่ได้มาจริงๆครับวันนี้ที่พระอาจารย์บอก
วันนี้ใช่ไหม เห็นแยกส่วนว่าจิตมันออกจากร่างได้
พอหลับตาเนี่ยมันไปเลยอะ ลมหายใจก็ยังอยู่นะครับ เสียงระฆังก็มาปิ้ง ตอนปิ้งยาวเนี่ย ไปแล้ว แต่ไอ้นี่อยู่ ลมหายใจอยู่ที่จมูก
แยกส่วนได้ไหมกาย ใจจิตความคิดอารมณ์
ความคิดแยกออกไป อารมณ์นี่มันนิ่ง อารมณ์มันนิ่งมันไม่มีอะไรเข้ามานะครับ จิตยังอยู่ที่ ลมหายใจอยู่ เอาแล้วไอ้ความคิดมันไปไหนอ่ะ มันก็ออกไปอ่ะแต่จิตมันยังอยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่ทราบ
ทีนี้ดูจิตเป็นหรือยังทีนี้
ตอนนี้ดูจิตเป็นหรือยังดูจิตเป็นแล้วหรือยัง เทียบกันอีกอันหนึ่งกับที่พระอาจารย์กสินสอนเมื่อวานก็คือว่า มันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันซื่อๆมันรู้ แบบไม่รู้ มันไม่มี ที่พระอาจารย์ชูมือเห็นมันไม่มี นั่นแหละมันคือไม่มี แล้วก็ อาจารย์ บอกว่า มันว่าง ก็เลยไม่แน่ใจว่าจิตมันคืออะไร มันเห็นมันหรือไม่เห็น แค่รู้ว่ามันว่างหรือไม่ว่าง ใน จิตใจในใจเนี่ยมันว่างหรือ แค่นั้นเอง จิตมันเห็นหรือไม่เห็นอันนี้ ไม่ชัดเจนขนาดว่า
ชัด
จิตมันเป็นแบบนี้นะแล้วไปจิตมันเป็นอย่างนี้แล้วอยู่ แต่วันนี้ตอนไป ปฏิบัติ สิ่งหนึ่งที่ ปริ้งเข้ามาในตัว ผมก็เดิน แล้วก็หยุด ตรงต้นไม้ แล้วก็ เอาจิตเนี่ยมาที่มือ ไปสัมผัสที่ดอกไม้ มันวาบเลยครับ ไม่รู้จิตหรืออะไรแต่ไปสัมผัสที่ดอกไม้ ปุ๊บ มันวาบเข้ามาที่นี่ จิตผมอ่ะผมรู้ว่าจิตผมอ่ะมาอยู่ที่นิ้วมือ แล้วก็ไปแตะที่ดอกไม้ มันวาบ
วาบมาที่ใจ
ใช่ครับอันนี้เหรอคือ จิต แต่มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ได้สัมผัส ดอกไม้อันนั้นว่ามัน เป็นอะไร มันปุ๊บมันเหมือนกับมันเบานิ่มไป ครับประสบการณ์ที่ว่าจริงๆมันมีเยอะแต่ว่าเรียงลำดับอาจจะ
เรียงไม่ค่อยถูก
ไม่ถูกครับ
ไม่เป็นไรอนุโมทนา
ครับผมขอบพระคุณครับ
อนุโมทนาสาธุ ก็อยากให้พวกเราได้มีการแสดงออกเพราะว่าการพูดของเรา จิตมันจะประมวลข้อมูลเห็นไหมประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นตั้งเยอะแต่เรียงลำดับไม่ได้ ใช่ไหมเพราะว่า เรื่องราวมันไหลมาแล้วแต่มันจะมาเกิดมาตอนไหน แต่เราไม่จิตเรามันไม่มีสมาธิที่จะเข้าไปเรียงข้อมูลได้ ก็เลยได้จ่ายแบบโดดไปโดดมาบ้าง ก็เพื่อพัฒนาจิตของเรา ในการพูดแล้วในขณะที่พูดเนี่ยเดี๋ยวโยมไปนอนเดี๋ยวมันจะไปพูดตอนนอนเนี่ยเผลอๆนอนไม่หลับ อันนั้นน่าจะพูดต่ออันนี้น่าจะพูดอันนี้มันถึงจะใช่อย่างพูดอันนั้นไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ย เพื่อมันหลอกล่อให้โยมมาจ่ายสังขารตรงนี้พวกโยมกลับไปถึงที่นอนเดี๋ยวสังขารจะโผล่มาโยมก็ดูสภาวะธรรมแสดงทีนี้ ใช่ไหม นี่เลย พอทั้งหมดทั้งมวลที่ กระตุ้นพวกเราเล่าเรื่องราวประสบการณ์บางช่วงให้ฟังมันมีตั้งหลายช่วงเยอะแยะมากมายมหาศาล ของที่เกิดขึ้นกับจิตถ้าเราไปดูข้อมูลของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ดูลหลวง ปู่ที่ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ครั้ง ปัจจุบันนี้แหละแต่ว่าสายอีสานจะเยอะ สายป่าก็จะมีอย่างนี้อยู่ข้อมูลหรือแม้แต่พระอริยสงฆ์ทางภาคกลาง อย่างเจ้าคุณน้อยอย่างเงี้ยก็มีประวัติ ค่อนข้างก็หลายรูป แล้วของเราก็มีเหมือนกันแต่มันไม่เผยตัวเฉยๆเพราะเราฝึกไปฝึกไปมันก็จะมีลักษณะ กุศลธรรมต่างๆก็จะเกิดขึ้น การรู้เห็นการแจ้งมี ความรู้ยิ่งความรู้จริงความรู้แตกฉานในเรื่องของ กายเวทนาจิตธรรม รู้จักธาตุขันธ์อายตนะปฏิจจสุบาทรูปฌานอรูปฌานนิพพานเราก็จะรู้เองไม่มีใครมาบอกเรา แต่เราต้องอยู่กับปัจจุบันขณะรับรู้สภาวะเกิดดับช่วงไหนไม่มีเกิดดับมันกว้างขึ้นมันกินพื้นที่มากขึ้นความว่าง กลางจิตกลางใจมากขึ้นโลภโกรธหลงไม่มากวนจิตไม่มากวนใจมากขึ้นโอ้ หลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้วเมื่อก่อนไม่มีนี่อย่างนี้เนี่ย เมื่อก่อนไม่เป็นเนี่ยแต่ตอนนี้มันเป็นเนี่ยมันจากไปปฏิบัติมาเอ๊ะมันเคยโกรธมันก็ไม่โกรธ หรือมันเห็นความคิดก่อตัวเห็นอารมณ์ก่อตัวแล้วสบายขึ้นเพราะจิตไม่ได้ไปฝังในอารมณ์เราก็ไม่เหนื่อยเพราะจิตไม่ได้เกิดตายทางความคิดจิตเป็นผู้รู้คิดเห็นคิดอยู่นอกความคิด จิตจะเป็นอิสระด้วยจิตเองเราก็จะสบาย แต่ความเข้าใจต้องมีแน่นอน มันเพราะตัวรู้มันคือตัวรู้มันทำหน้าที่รู้สิ่งที่ถูกรู้มันคือสิ่งที่ถูกรู้มันต้องทำหน้าที่ที่ถูกรู้ นะ มันจะชัดเจนมากเรื่องนี้ เราเป็นหนทางเพียงทางเดียวเราต้องทำให้ถูกปงตรงตัวตรงปกของเขา เห็นธาตุตามเป็นจริง และจิตจะนิ่งวางอยู่อย่างตื่นรู้ไม่ยึดธาตุว่าเป็นเรา เห็นกลุ่มนามขันธ์ให้ชัดเจนและจิตจะไม่ยึด กลุ่มนามขันธ์ว่ามันเป็นเรา เห็นอายตนะให้ตรงปกชัดเจนว่ามันพูดคุยไม่เป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจวงเล็บใจด้วย ถ้าพูดคุยได้เป็นเรื่องจิตให้ค่าอารมณ์ ภาษาจึงเกิด การพูดคุยการโอดควรการเพ่งโทษการเรียกร้องการติฉินนินทาหรือสรรเสริญอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเรื่องจิตให้ค่าอารมณ์แต่มันต้องอาศัยรูปอาศัยเสียง ภาษาพวกนี้จึงเกิดขึ้นถ้าเราเข้าไปติดมันก็ยุ่งกับโลกธรรมแปด เราก็จะอึดอัดขัดเคืองกับสุขทุกข์นินทาสรรเสริญเสื่อมลาภเสื่อมยศ ถ้าเรารู้ความจริงสิ่งนี้ เป็นมารยาเกิดกับจิตเหมือนพยับแดดเป็นทั้งวัตถุอาการ ที่เป็นสิ่งของเป็นทั้งวัตถุอาการปรมัตถสภาวะเกิดดับภายใน เราจะเห็นกายใจจิตความคิดและอารมณ์ชัดเจนต่อเมื่อเราเป็นผู้รู้สึกกายรู้สึกใจใส่กัน สติกับจิตทำหน้าที่รู้สึกกายรู้สึกใจ โคจรอยู่ที่กายอยู่ที่ใจสลับไปสลับมาจิตเข้ามาอยู่ที่ใจจึงไม่มีภาษา ภาษาก่อตัวมาเห็นทันทีเลยได้ทานธรรมภายใน ไม่ใช่แจกธรรมะเป็นทานไม่ต้องพูดประสบการณ์ให้ทานเป็นธรรม ให้ธรรมเป็นทาน แต่เราจะทานธรรมสังขารของเราเอง อันนี้ถึงจะพ้นทุกข์ธรรมทานคือทานภายในของเราเองนะ ทั้งกุศลทั้งอกุศลที่มันผุดมาเนี่ยทานทิ้ง เพราะมันเป็นขยะเป็นสังขาร มันเกิดดับเราจับเอาอะไรไม่ได้ แต่สร้างเหตุได้ให้มีกุศลธรรมฝ่ายดี ห้อมล้อมหล่อเลี้ยง นี่ยังไม่พูดถึงการตายการที่จะทิ้งร่างอะไรเยอะแยะหมดมากมายหลากหลาย แต่พูดทั้งหมดนั้นให้เราเข้าใจว่า เรามีกายใจจิตความคิดอารมณ์เหมือนกัน โครงสร้างเดียวกันใครพูดก็พูดอันเดียวกัน สภาวะที่จะมาเกิดกับกายก็เหมือนกัน สภาวะที่มาค้างที่จิตมาค้างที่ใจก็เหมือนกัน แต่ใครจะมีสภาวะฝ่ายกุศลนั้นมาก คนนั้นก็ต้องขวนขวาย ในบุญกิริยาวัตถุสิบ เป็นพ่อค้าขายดี ขายดีจนขี้แตก ออกจากที่ไม่ได้ ขายดีจนเลิกขาย เพราะเจริญสติ และวงเล็บ เพราะทานถูกที่ เพราะทานเป็น จึงมีอานิสงส์ ทาน ตั้งใจ เต็มใจ ยินดี สามการนี้ถ้าเราทานวันนี้อีก10 ปีข้างหน้า จิตมันตวัดมารับรู้ ภาพที่เราถวายทาน มีสุขมีปีติมีปราโมทย์มีความยินดี10 ปีผ่านไป ยังเกิดที่จิตที่ใจของเราได้ หรืออีก10 ปีต่อไปเราจะตาย ทานนี้เป็นกุศล ฝ่ายดีเป็นอารมณ์ฝ่ายดีก็จะไหลห้อมล้อมจิตของเราที่จะทิ้งร่าง เราจะไปด้วยกุศล หรือเรามีข้อมูลของธรรมะ ที่จะข้ามวัฏสงสาร มันก็อยู่ที่เราจะฝึกฝน ถ้ามันมีข้อมูลในกลุ่มธรรมชุดสุดท้ายเราก็หยุดการเวียนว่ายตายเกิดโดยอาศัยกลุ่มทานที่เป็นวัตถุทานเป็นกายเป็นทานเป็นธรรมทาน ก็จะทำให้จิตวิญญาณอันนั้นข้ามวัฏสงสารได้ แต่เราต้องมาฝึกข้ามวัฏสงสารภพชาติทางความคิดและปรุงแต่งก่อน ด้วยการมารับรู้สภาวะอาการเกิดดับของกาย รับรู้สภาวะอาการที่ขยับรองรับแต่ละอารมณ์ของใจ และเห็นแขกที่มาที่ใจด้วยว่ามันไม่ใช่เรา และเห็นจิต เห็นจิตที่บริสุทธิ์ เห็นจิตที่เป็นจิตตสังขาร และเห็นแขกที่มาเพ่นพ่านหน้าบ้านเราทั้งกุศลทั้งอกุศล วนไปวนมา เป็นแค่สภาวะอาการเกิดดับ มีอนัตตาธรรมเป็นพื้น เมื่อเขาหายไปในขณะที่แสดงตัว มันก็เป็นสุญญตาในขณะนั้น ช่องว่างเหมือนแวบเหมือนฟ้าแลบ แต่ถ้าชำนาญกว้างขึ้นกว้างกว้างเสถียร เราจะมีความอิสระเบิกบานกี่วิกี่นาทีกี่ ชั่วโมงเป็นเรื่องความเพียรของเรา คนที่จะเจอสภาวะแบบนี้ได้ต้องใส่ใจรู้สึกตัวไม่ชอบพูดคุยกับใครเก็บเกี่ยวหน่วยกิตของเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมเข้าไว้ สำรวมอินทรีย์หก รู้สึก ตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ทันไม่ให้บาปอกุศลนั้นเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่คือสำรวมอินทรีย์หก เจริญอินทรีย์ห้าต้องมีศรัทธาที่จะทำความเพียรได้ตั้งแต่ตื่นจนหลับ ขยันทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมศรัทธาที่จะทำความเพียร กล้าที่จะเผชิญทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นยังทำความเพียรอยู่ ต่อเนื่อง มีสติที่เป็นใหญ่ กว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้น มีความตั้งมั่นที่เป็นใหญ่ไม่โน้มไปกับอารมณ์โลภโกรธหลง หรืออารมณ์ดีไม่ล้มไปเพราะสมาธิที่เป็นใหญ่และมีกำลัง ก็อินทรีย์ห้ากับพละห้านั่นแหละ แล้วมีปัญญาที่เป็นใหญ่รู้เห็นอาการเกิดดับเลือกใช้ได้ เห็นการเกิดดับ ไม่ว่าจะเกิดดับทางกายเกิดดับทางจิตเกิดดับทางความคิดเกิดดับทางอารมณ์เห็น แล้วเฉยกับสิ่งเกิดดับนั้นได้ ผลมันจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าสภาวะอย่างเนี้ย มันมีแล้วศรัทธาที่มีกำลัง มีแล้ววิริยะที่มีกำลังที่เป็นใหญ่มีแล้วสติที่มีกำลังและเป็นใหญ่ มีสมาธิที่เป็นใหญ่และมีกำลังมีปัญญาที่ มีกำลังและเป็นใหญ่กว่าทั้งหมดมีอุเบกขาเฉยต่อทุกอารมณ์ได้มันก็มีความเป็นกลางพื้นที่ความว่างก็กว้างขึ้น จิตก็ยืนอยู่ที่ใจ ทีนี้ธรรมะทั้งหลายเราไม่เห็นเป็นไปไม่ได้เพราะความรู้สึกตัว เหมือนฟ้าคลุมดิน ถ้ามองแนวนี้ถ้าเรารู้สึกตัวธรรมะหมวดหมู่กลุ่มไหนต้องมาลงที่สติถ้าเรามีสติเราก็ต้องเห็น สภาวะอะไรแสดงเราก็ต้องเห็น เนี่ยมันหมายหงายของที่คว่ำอยู่ เปิดของที่ปิดออกมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ ก็ขอให้เจริญ สติเจริญสมาธิเจริญปัญญา มีดวงตาเห็นธรรมจนถึงความพ้นทุกข์ สิ้นอาสวะละสังโยชน์ด้วยการทำความเพียรของตน เจริญในมรรคในผล เป็นคนรู้สึกตัวทั่วพร้อม ตื่นกายตื่นจิตรู้เท่าทันความคิดอยู่นอกความคิด จนจิตอิสระ ตื่นรู้ สู่อิสระละตัวตน อย่าเข้าใจว่า เราเป็นคน ขอให้เห็นเป็นสักวธาตุตามธรรมชาติ ขอให้เห็นความคิดเหล่านั้น เป็นกลุ่มนามขันธ์ทั้งห้ากอง จะเป็นรูปกายรูปความคิดจะเป็นรูปของเวทนารูปของสัญญารูปของสังขารรูปของวิญญาณ เขาเป็นแค่สภาวะอาการ ของขันธ์ห้า อย่าเก็บมาว่าเป็นเรา พระพุทธเจ้าบอกว่า เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง ขันธ์ก็เป็นขันธ์ถ้าเรารู้จักมันต้องขอบคุณขันธ์ที่ใช้ประโยชน์จากเขา แต่เราจะไม่มีอุปาทานยึดขันธ์ห้าว่าเป็นเราเท่านั้นเอง อนุโมทนาสาธุนะ เจริญในธรรม